ใช่ทุกคนวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับครอบครัว Monococobkk ว่ารู้สึกกันอย่างไรบ้างตามเรามาเลย
สวัสดีค่ะ พบกับเดือนได้นะคะ ที่ร้าน Monococobkk ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแบงค์นะครับรับตู้อยู่ครับ
สวัสดีครับ ชื่อเจคครับ ช่วยแบงค์แรปตู้อยู่ครับ
สวัสดีค่ะ หมวยค่ะ อยู่แผนก store นะคะ วันนี้ร้อนมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสายนะคะ อยู่แผนก store ค่ะ เอามาทำไมคะเนี่ย
สวัสดีครับ ผมชื่ออัง เป็นแผนกอยู่ใน store เป็นน้องใหม่ สวัสดีครับ ผมชื่อบุรณีพรนุ่นนินชื่อเล่นอัง อยู่ตำแหน่ง store
สวัสดีครับ ชื่อต้นครับ มาทำงานวันแรกครับทำทุกอย่างนะครับ
สวัสดีค่ะ น้ำหวานค่ะ จะวิ่งให้เร็วกว่านี้นะคะ
มามามานี่ห้องนอนผมมามามาไลฟ์สดอยู่เห็นไหมไลฟ์สดอยู่
ไปนะคะ ไม่ว่าค่ะ ช่วยแบงค์อยู่
กิ๊กค่ะ โมโนโคโค่ชนะเลิศนะคะ
สวัสดีครับพี่เอลนะครับ
พี่ไว้ตรงนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมขนุนครับภรรยาผมท้องครับ
6 เดือนแล้วค่ะ
สวัสดีครับหญิงครับกินกันอยู่ครับ อ้าวอ้าวอ้าว
ทำงานอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ นิกค่ะ สนใจธุรกิจสแกน QR code มาได้เลยค่ะ
มาแล้วค่ะ หัวหน้าตามค่ะ มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญค่ะ ชิวๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไนท์ค่ะ อยู่ทีมออนไลน์ค่ะ
ครับ เจครับ หลับอยู่ครับ